สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตาม เลขลับอิสราเอลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วเด้อ มาแล้ว ปู่ขุนได้มาแล้ว เลขลับอิสราเอลพี่น้อง มาถึงมือปู่ขุนแล้ว พี่น้องว่าจังใด ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง มาติดตามอยู่กะมากดไลค์กดแชร์เด้อ อย่าข้ามโฆษณาปู่เด้อ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เที่ยวที่แล้วหลุดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาได้วิ่งอยู่ดิ ได้วิ่ง 8 อยู่ หลุด 8 ติดอยู่ แต่ว่าเขาบ่มีคู่มา ศูนย์ มีศูนย์อยู่ แต่ว่าเป็นเลขสามตัวพุ้น เขาให้ 8 กับ 5 วิ่งมาหลุดมา ได้ 8 พี่น้อง เขาวิ่งอยู่ เลขวิ่งเขาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเที่ยวนี้เขาว่าจะแก้มือ สองเที่ยวแล้วเลขเขาหลุดพี่น้อง เที่ยวก่อนก็หลุด เที่ยวนี้ก็หลุด เที่ยวก่อนๆ ไปพุ้นเข้าพี่น้อง เขาต่อกันสองงวด ขอโทษขออภัยแทนหลานเด้อพี่น้องเด้อ ที่เลขเขามาบ่สมใจหวังปานใดเนาะ ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดธรรมดา คือว่าเลขคำนวณ เป็นของคำนวณก็มีเข้ามีหลุด มาแล้วบาดนี้ก็ให้พี่น้องเอฟซีไปหาจับจ่ายลอตเตอรี่ไว้เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วมาเบิ่งแล้วก็ได้ มาไลค์มาแชร์ให้แหน่ มาติดตามไว้ เที่ยวเข้าก็เข้า เที่ยวเข้าก็เข้าตรงๆ เลย ยามหลุดก็หลุด บ่มีตัวเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมดา ก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเลขคำนวณเนาะ เที่ยวนี้ก็สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งมาชมกัน มาให้กำลังแรงใจผู้ที่อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนา ให้กำลังแรงใจปู่ขุนนำละ ติดตามมาให้เนาะ ผู้อยู่ทั้งเมืองนอกเมืองนา เลิกงานเลิกการมาพักผ่อนแหน่ ก็ส่งมาแล้ว เที่ยวนี้เขาสิส่งเลขโค้งสุดท้ายมาให้ มีบ่มีหรือบ่มีก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาส่งตัวนี้มาก่อน ส่งชุดใหญ่มาก่อน ชุดโค้งจักสิมาบ่มา คันมาก็สิเอาลงให้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็หัวตะวันที่ 22 22 บ่มื้อนี้ มื้อนี้ว่ามันวันที่ 22 แล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันที่ 22 เนาะพี่น้องเนาะ อีกหลายมื้ออยู่ อีก 4-5 มื้อจั่งสิออกเลข แต่ว่าเดือนนี้ก็มี 28 มื้อเนาะ อีก 6 มื้อพี่น้อง ก็เป็นรัฐบาลก็ไปแล้ว แต่ว่าเป็นหวยสัญจรเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา จักสิออกตัวใดก็บ่ฮู้จักคือกัน ไปไสก็สิออกคือเก่าแล้วเนาะ คันมันสิหมานสิโชคสิหมานก็ต้องมาของเฮาคือเก่า บ่ย้าน บ่ต้องย้านเนาะ สัญจรไปไสก็อย่า ก็ต้องได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาตั้งหลักดีๆ สู้ดีๆ สู้ดีๆ ก็มีสิทธิ์ได้เนาะพี่น้องเนาะ สู้ดีๆ สู้คักๆ เอาเต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ไผเข้ามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ กดบอกต่อๆ กันไป อิสราเอลพลาดไปสองรอบ เข้าสองรอบ พลาดสองรอบ รอบนี้สิพลาดบ่ มันสิเข้าทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้กำลังใจผู้ส่งเลขมา ให้กำลังใจผู้ขุนผู้ติดตาม ให้กำลังใจช่อง 16 พารวย Channel กับตาขุนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งมาแชร์ เตรียมสมุดปากกา หรือถ้าแคปหน้าจอเลยก็ได้ ยามคำนวณแล้วเนาะ ก็ยามเขียนแล้วก็แคปหน้าจอเลย บ่ได้คำนวณดอก คือเขียนเลย เพราะว่ามาแล้ว มาถึงมือแล้ว เรียบร้อยแล้ว มีตั้งแต่แคปหน้าจอเอาเลย จดเอาเลย เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ บนล่าง บนล่าง เลขบนเลขล่างเขาให้มา บนล่าง บนล่าง เขียนบนล่างก่อน บนล่าง บนล่าง จับคู่เลยพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา จับคู่เลย 05 05 07 07 07 08 08 08 48 48 เสียงเคียงตัดหญ้าได้เด้อพี่น้องเด้อ มีเสียงบักกระดิ่งกระเดิ่งแน่ กระดิ่งอยู่หน้ากุฏินี่ละ ห้อยไว้ ลมพัด ลมแฮงมานี่ 48 14 14 14 81 81 81 78 78 78 2 มานี่ ยับมานี่ ตัวนี้ 27 27 26 26 58 58 58 นี่เขาว่าตกกันเด้อพี่น้องเด้อ กันเขียนไว้นี่ก็ได้ดอก กัน ว่ากัน มีวิ่ง วิ่ง วิ่ง 4 8 วิ่ง 4 วิ่ง 8 รูดเด้อพี่น้องเด้อ รูดเด้อ รูดเลย 4 กับ 8 วิ่ง 4 วิ่ง 8 รูดพี่น้อง จัดเลย รูดเลย วิ่ง 4 วิ่ง 8 นี่จัดสามตัวให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวมีอยู่สี่หาง แมวก็นอนหมุนอยู่ <laughs> หมุนนี่นี่นะ แมวก็ได้บุญกอง บ่คาบเลขจักเทื่อเด้อนี่ คาบ 70 ทีละมิดจัดเลย บ่ให้ บ่เหลียวเบิ่งเลย เอาให้ก็บ่เหลียวเบิ่ง เขาบ่ทันได้เลขจังได๋ก็บ่จัก 708 708 708 508 508 078 78 078 048 8048 078 048 ขีดกันไว้ก่อน เดี๋ยวจังเบิ่งตัวเด่นตัวดังเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้เบอร์โทรไปก่อนนะ เทื่อมีผู้ใดมีเลขตัวดีก็สิปล่อยให้เด้อ ส่งมาเด้อ ใผอยากถามเลขก็เบิ่งในนี่ละ เปิดให้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ เบิ่งขายยาให้แหน่ ช่องน้อยๆ พอได้มีค่าสมุดปากกานำแหน่ 093 418 418 418 3 38 75 ปู่ขุน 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 เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ อันผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้ สิได้ตามปู่ขุนถืก ปู่ขุนมีเลขสามอย่างพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มีรัฐบาล มีฮานอย มีลาว ฮานอยนี่ประสบผลสำเร็จซุมื้อเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาติดตามฮานอยรอบยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสิเบิ่งยามมื้อเช้า ฮานอยรอบ 4 โมงครึ่งไปถึงทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บอกไปก่อน บอกในนี่ละ พี่น้องผู้ใดติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งมาแชร์กัน ติดตามกันเด้อ ผู้ใดมักทางไหนก็ได้ เอ้า บาดนี้ก็สิกลมเด่น มีวิ่งมีหยังให้แล้วเนาะ กลมเด่นเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ กลมเด่นเขาก็ว่าตัวนี้ตัวหนึ่ง 08 08 กลมเด่น 08 กลมเด่น 78 กลมเด่น เขาให้มาสามกลมพี่น้อง 48 กลมเด่น อันนี้ก็เป็นตัวรอง ตัวนั้นกันตัวรองหมดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวรอง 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 อันนี้ตัวกันว่าซั่นเนี่ย 58 นี่ กลมเด่นสามตัว 048 048 508 นี่ของอิสราเอลเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผเข้ามา มาเบิ่งมาชมแล้วก็มาติดตามก็กดไลค์กดแชร์เด้อ เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ เข้ามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอ สิได้ฮู้ได้เห็น ไผเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด อ้าว ของอิสราเอลวันที่ 1 มีคอเด้อพี่น้องเด้อ ให้ไปหาจับจ่ายกันลอตเตอรี่ไว้ ยังลอตเตอรี่ยังคงสิหลงเหลืออยู่ดอกเนาะ เลขเบิ่งผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน อิสราเอลวันที่ 1 มีนาคม 2566 บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็มี 05 07 08 48 14 81 78 2 726 58 มีจักคู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่พี่น้อง 10 คู่บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาสังเกตเอา ไผมักตัวใดก็จัด ไผขัดตัวใดก็ผ่านเนาะ ก็มีกลมเด่น กลมเด่นก็มี เขาให้มาสามกลมพี่น้องเอ้ย 08 48 78 ให้มาสามกลม พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิจารณาเบิ่ง ตัวใดมักกะจัด ตัวใดขัดกะผ่านเนาะ อันนี้ของอิสราเอล หลานชายส่งมาจากอิสราเอลพี่น้องเอ้ย ปู่ขุนเอามาแจกจ่ายพี่น้องให้ได้เบิ่ง ได้ไปหาลอตเตอรี่ <coughs> หาจับจ่ายลอตเตอรี่กันเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีส่ำนี้แหละ ถ้ามีโค้งสุดท้ายมาก็สิเอามาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ กัน เงินนองทองไหล เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกัน ครอบครัวก็ให้อยู่เย็นเป็นสุข ลูกเต้าก็ให้เว้าง่ายสอนง่าย ค้าขายก็มีแต่กำไรเงินทองมาหลายๆ ทำงานทำการก็ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟซีของปู่ขุน ทุกคู่ทุกคน จงเจริญ ยั่งยืน อายุมั่น อายุหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี